สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย พร้อมกับโปรใหม่ๆในแต่ละเดือนนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อ iPhone หรือว่ากำลังเช็คราคา iPhone ก่อนซื้อนะครับ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีราคาของ iPhone ทุกรุ่นนะครับ มีโปรใหม่ๆ มาอัปเดตกันแบบนี้ทุกเดือน ก็จะมีทั้งราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เราก็จะมีมาอัปเดตให้ดูแบบนี้ทุกเดือน แล้วก็ทุกรุ่นด้วยนะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ท่านก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมารีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone สิบสาม นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กก็คือ iPhone 13 mini เป็นรุ่นที่หน้าจอเล็กที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสเปคนั้นต้องบอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับ ที่ก็เป็นชิปตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของชนิดหน้าจอก็เหมือนกันด้วย ซึ่งก็จะต่างกันแน่นอนนะครับ ในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น กล้องหลังให้มา สอง ตัวเหมือนกันนะครับ เป็นกล้องแบบแนวทะแยง ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่สำหรับซีรีส์ iPhone สิบสาม นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสรุปราคาทั้งหมดมาให้นะครับ ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร มาดูกันว่า iPhone 13 mini ราคาโปรโมชั่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ท่านสามารถไปซื้อได้ถูกที่สุดที่ไหน แล้วก็ต้องจ่ายเงินในวันที่ซื้อเท่าไหร่ วันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า iPhone สิบสาม ปัจจุบัน ถ้าท่านจะไป walk in หรือว่าจะเดินไปซื้อที่ร้านนะครับ ก็อาจจะมีเป็นบางร้านเท่านั้น ซึ่งยังไงแล้วท่านต้องลองเข้าไปซื้อก่อนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสินค้าไหมสำหรับท่านที่ได้รับตอนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่จองไว้แล้วนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะไปซื้อที่ร้านยังไงลองเข้าไปสอบถามดูก่อน ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่าจากร้านอื่นๆ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 mini ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 13 mini จัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับ มาขายผ่านทาง Lazada ซึ่งแน่นอนว่าตัวเครื่องก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ในเรื่องของราคานั้นก็ขายอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย ตรงนี้ยังไม่ได้มีการปรับลดราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้บางสีหรือว่าบางความจุสินค้าก็หมดด้วยนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับวิธีการชำระเงินสามารถผ่อนสูงสุดได้สิบเดือนนะครับจ่ายเดือนละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนมีให้เลือกสามความจุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหกแล้วก็ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้หนึ่งปีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ iPhone 13 mini สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Lazada นะครับส่วนอีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 13 mini เหมือนกันนะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยรับประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีนะครับในเรื่องของราคานั้นก็อาจจะขายแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าสินค้าค่อนข้างหายากบางร้านก็จะมีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมานะครับสำหรับ iPhone 13 mini ความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับร้านนี้นะครับซึ่งวิธีการชำระเงินเราก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้หนึ่งปีท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสำหรับร้านนี้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วถ้าท่านชอบหรือว่าสนใจนะครับก็สามารถทำการสั่งซื้อได้หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเล่นๆก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนี่ก็จะเป็นราคาของ iPhone 13 mini นะครับจากทางด้าน Lazada ที่หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับส่วนทางด้าน Shopee สินค้าหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สิบสาม mini สิบสาม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max นะครับตอนนี้ทางด้านแอป Shopee สินค้าหมดนะครับเราไม่สามารถสั่งซื้อได้เราจะไปปิดท้ายกันที่ทางด้าน Banana ไอ ที กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 mini ความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกสีชมพูนะครับสำหรับราคานั้นขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าปัจจุบันนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อลองไปสอบถามกันดูก่อนที่ร้าน Banana ไอ ที หรือว่าที่หน้าร้านของเขานะครับในส่วนของเว็บไซต์นั้นสินค้าหมดนะครับเราไม่สามารถสั่งซื้อได้นี่ก็จะเป็นรายละเอียดล่าสุดนะครับสำหรับ iPhone 13 mini ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรวันนี้มีมาให้ดูของ Lazada แล้วก็ของ Banana ไอ ที นะครับส่วนจากร้านอื่นๆนั้นตอนนี้สินค้าหมดเดี๋ยวเราจะมาดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือสำหรับ iPhone 13 mini บางค่ายซื้อได้เริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับมาดูกันที่ค่ายแรกกันเลยสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 13 mini ก็จะมีหลายโปรให้เราเลือกเลยนะครับอย่างเช่นโปรลูกค้า dtac รายเดือนนะครับก็คือท่านใช้เบอร์แบบรายเดือนของเขาอยู่แล้วซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับเครื่องเปล่าราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่วนคนที่เป็นลูกค้า Platinum Blue Member นะครับอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปซื้อ iPhone 13 mini นะครับได้ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนมาแล้วมากกว่าหนึ่งปีนะครับหรือว่าใช้มาแล้ว สิบสอง เดือนขึ้นไปซื้อ iPhone 13 mini ได้ที่ราคา หก พันสี่ร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน รายละเอียดของโปรนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อราคา ห้าพันสี่ร้อย บาท ก็จะมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีนะครับ ถ้าท่านสนใจหรือคิดว่าคุ้มนะครับสำหรับราคานี้แล้วก็ติดสัญญาแบบนี้สามารถไปสอบถามได้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รายละเอียดของโปรก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อจริงๆนะครับ iPhone 13 mini จากทางด้านค่าย dtac ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงนะครับ หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนค่ายที่สองที่นำมาให้ดูกันก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 13 mini มีขายทั้งหมด ห้า สีนะครับ มีสีชมพู สีน้ำเงินนะครับ สี Midnight สี Starlight หรือว่าสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็โปรเน็ตของเขาก็จะแบ่งเป็น สอง แบบสำหรับลูกค้าปัจจุบัน แล้วก็ลูกค้ารายใหม่นะครับ โปรก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าการเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินนะครับ โดยที่เขาก็จะแบ่งเป็น สอง แบบก็คือสัญญา สิบสอง เดือนจะอยู่แถวด้านบนนะครับ ส่วนสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนจะอยู่แถวด้านล่าง ในส่วนของโปรเน็ตของแต่ละแบบก็จะมี สี่ โปรให้เราเลือกนะครับ เริ่มดูกันที่ด้านซ้ายแถวบนนะครับ สัญญา สิบสอง เดือน โปรนี้เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันห้าร้อย นะครับ ถัดมาเป็นโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ซื้อได้ถูกที่สุดก็คือราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ส่วนด้านล่างนะครับ มีให้เลือก สี่ โปรเหมือนกัน เริ่มกันที่โปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งหมื่น นะครับ โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา เก้าพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันห้าร้อย บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดโปรของเขาก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นคนที่ใช้แบบรายเดือนมามากกว่า สิบสอง เดือนนะครับ ก็จะซื้อได้ในราคานี้ก็คือเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าจะไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อจริงๆนะครับสำหรับ iPhone 13 mini จากทางด้านค่าย ais นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาเลยนะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับสำหรับการซื้อ iPhone สิบสาม ถ้าเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะซื้อได้ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สินค้าหมดเลยนะครับสำหรับค่าย True เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะไปซื้อจะซื้อได้ความจุเริ่มต้นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งโปรเน็ตก็เริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน สองหมื่น มื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็เป็นราคาเครื่องเปล่า แล้วก็ตอนนี้ถ้าท่านสั่งซื้อออนไลน์นะครับจากทางด้านเว็บไซต์ของ True โดยตรง ก็จะมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะครับมาดูรายละเอียดของโปรเน็ตกันบ้างนะครับกรอบสีดำๆก็จะเป็นสำหรับลูกค้า True Black Card นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ก็จะเป็นตามตารางอย่างที่ทุกท่านเห็น ส่วนโปรลูกค้าทั่วไปนะครับถ้าท่านย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับโปรนี้ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า ซื้อได้ในราคา สองหมื่นสี่ร้อย บาท ลูกค้าใหม่ถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย โปรนี้ก็มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็การเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงิน ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ส่วนเครื่องเปล่าราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับนี่เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งรายละเอียดของโปรทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับ iPhone 13 mini ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ True ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 13 mini ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับที่ผมได้สรุปมาให้ท่านได้ดูกันวันนี้ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรก็กดดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปจาก Lazada นะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรลดราคาพิเศษก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ